สวัสดีค่ะ วันนี้ สกร. อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง จะพาทุกท่านมาพบกับแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวี ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากวัดพระธาตุจอมปิงประมาณ 300 เมตร พิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามชมกันได้เลยค่ะ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวี อยู่บ้านพระธาตุจอมปิง ตำบลนาแก้ว อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะ คำว่าฟองคำทวีนะครับ เป็นชื่อของพ่อนะครับ ชื่อพ่อ ชื่อคำ แม่ชื่อฟอง แล้วตัวเองชื่อทวี ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเฮือนฟองคำทวี ที่พิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เราจะมีบ้านอยู่สามหลังนะครับนะ หลังนี้ชื่อเฮือนบัวผัดนะครับ เฮือนนี้จะโชว์เฮือนไม้โบราณนะครับนะ จุดสำคัญของตรงนี้ก็คือนะ จะมีตู้ที่ฝังอยู่ฝาผนังนะครับ ประหยัดฝานะครับ แล้วก็ตรงนี้ทางเหนือเขาเรียกว่าข่มนะครับ ข่มนี่ก็คือห้องรับแขกของคนเหนือนะครับนะ ห้องรับแขกของคนเหนือ ถ้าใครมาเที่ยว หรือมาที่บ้านเขาก็จะให้มานั่งตรงนี้นะ แล้วก็ทานข้าวอะไรก็ตรงนี้นะครับ ทางโน้นเขาเรียกว่าเติ๋นนะครับ เติ๋นก็จะเป็นที่เวลาห้องพระนะครับ ห้องพระนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือห้องครัวนะครับ ห้องครัวไฟนะครับ แบบล้านนานะครับ แบบโบราณนะครับนะฮะ และอีกหลังหนึ่งชื่อเฮือนเม็ดคำนะครับ เฮือนเม็ดคำก็จะอยู่ถัดไปอีกนะครับ เฮือนเม็ดคำนี้จะจัดแสดงพวกปั๊บสา ผ้ายันต์พระ แล้วก็เงินตรานะครับนะ ปั๊บสานี่ก็คืออักษรล้านนานะครับ จะเขียนเรื่องเกี่ยวกับตำรายา ตำราฤกษ์ยามนะครับ แล้วไปอีกหลังหนึ่งชื่อเฮือนฟองคำทวีนะครับนะ จะมีสองชั้นนะครับ เฮือนตรงนั้นจะมีอยู่แปดห้องนะครับนะ จะมีห้องครัวไฟโบราณ แล้วก็มีร้านตัดผม มีห้องตุง ห้องโคม ห้องภูมิปัญญาชาวบ้าน และห้องนอนแบบล้านนานะครับนะ ตอนนี้เฮือนฟองคำทวีนะครับ ได้รับขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางของประเทศไทยแล้วนะครับ ททท. การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลำปางนะครับ ได้มานำเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางแล้วนะ มาปักหมุดแล้วนะครับ ท่านจะสามารถรู้ประวัติ รู้เรื่องราวของคนบ้านจอมปิงนะครับ โดยเฉพาะ มนุษย์จอมปิงนะครับ ที่เราขุดได้นะครับ 3,000 ถึง 5,000 ปีนะครับ จะได้พวกลูกปัดหินกระพวนสำริดนะครับเป็นเครื่องสำริดนะครับนะ เจอในหมู่บ้านนี้นะครับ อายุเก่าแก่กว่าพระนางจามเทวีอีกนะครับ พระนางจามเทวีนี้แค่ 1,300 ปีนะครับ แต่อันนี้ 3,000 ถึง 5,000 ปี แล้วกรมศิลปากรบอกว่ามีเจอแห่งเดียวในภาคเหนือนะครับ ตั้งแต่นครสวรรค์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้แสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุจอมปิงนะครับ มนุษย์ยุคสำริดนี่เราขุดได้ในหมู่บ้านนะครับ ในหมู่บ้านบ้านจอมปิงนี้นะครับ เป็นเสื้อผ้าเผ่าลัวะนะครับ ชนเผ่าลัวะคือชนเผ่าลัวะนี่จะเป็นชุด เป็นคนดั้งเดิมของในล้านนาเรานะครับ แล้วที่บ้านจอมปิงนี้ก็จะมีเมืองลัวะอยู่นะครับ ห่างจากที่นี่ไป 3 กิโลนะครับนะ แล้วก็เลยเอาชุดลัวะนะครับ ชุดลัวะมาแสดงให้ดูว่าจริงๆ คนบ้านจอมปิงเนี่ยนะก็คือเป็นดั้งเดิมเป็นชนเผ่าลัวะนะครับนะฮะ ใครแวะมาทางนี้นะครับ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวีนะครับ อยู่ติดกับวัดพระธาตุจอมปิงนะครับตำบลนาแก้วอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ก็เชิญแวะมาเที่ยวชมได้นะครับ เปิดให้ชมฟรีนะครับนะไม่เก็บเงินค่าเข้าชมนะครับ ขอบคุณครับ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวี ที่เกิดจากแรงบันดาลใจจากงานที่ตัวเองรัก และสนใจในวัฒนธรรมพื้นบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้านที่นับวันจะหายไปตามกาลเวลา หากใครที่ผ่านเข้ามายังอำเภอเกาะคาตำบลนาแก้ว บ้านพระธาตุจอมปิง อย่าลืมแวะเข้ามาชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเฮือนฟองคำทวีแห่งนี้ดูนะคะ